Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold.
เราเพิ่ง กินไอติมเราอยากกินไอติมเราหิวมากเลยทำไงดีเอามือข้างนี้นะคะข้างขวาเก็บนิ้วทั้งสี่นิ้วลงมาชึบเหลือนิ้วโป้งไว้นิ้วเดียวนะเพื่อเราจะเอานิ้วเนี้ยเช็ดที่ปากอ่าเช็ดที่ปากยังไงเพราะว่าเวลาเรากินไอศครีมเด็กๆจะต้องกินเลอะกันใช่ไหมคะหรือมีใครกินไม่เลอะบ้างไม่มีแน่นอนต้องแอบมีเลอะบ้างแหละนิดนึงทีนี้เราจะใช้นิ้วโป้งนะคะเช็ดที่ปากแบบนี้ห้ามเช็ดแรงนะเดี๋ยวจะเจ็บปากเอานะคะโอเคไหมเราเช็ดเบาๆฮึบแบบนี้นะคะขออีกหนึ่งรอบเช็ดแบบนี้นะชึบ ชึบทีนี้ตอนที่เราเช็ดเราจะเอียงหัวไปทางซ้ายด้วยไหนลองนะหนึ่งสองสามชึบ ชึบอ๋อขออีกรอบหนึ่งรอบนะหนึ่งสองสามชึบ ชึบโอเคได้ไหมคะเอาใหม่แล้วมือข้างนี้เรากางไว้ก่อนนะมือข้างนี้เรากางไว้ก่อนนะโอเคไหมอ่ะอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวคุณครูจะกระโดดไปใหม่ พร้อมกับเช็ดปากเลยนะเตรียมตัวหนึ่งสองสามไปปิดแล้วก็เปิดแล้วก็เช็ดเช็ดอ่าอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบพร้อมกันพูดแบบคุณครูก็ได้นะพร้อมกันนะปิดแล้วก็เปิดแล้วก็เช็ดเช็ดโอเคไหมอ่ะเตรียมตัวนะหนึ่งสองสามปิดแล้วก็เปิดแล้วก็เช็ดเช็ดอ่า
Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold to bite me. Bird, bird, frozen, you the one being chosen. Play the part like Moses, keep it fresh like roses. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double.